อากาศดีมากทุกคนเย็นสบายมาก
เฮ้ย เล็ก เล็ก เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครอะ ผมขอไปดูล็อกก่อนเฮ้ยผมเห็นสองคนที่เป็นหญิงสาวหรือเปล่า เป็นคนที่ผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านอีกครั้งนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พาไปเรื่อยครับผม
เช้านี้ผมกับใหญ่ จะขึ้นไปผูกเปนอนนะในป่าซึ่งต้องบอกว่าอากาศดีมากๆพี่ๆ
ใช่ อืม
สดชื่นแจ่มใส
แล้วก็ช่วงนี้เราอาจจะเห็นคนแปลกหน้าหลายๆคนที่เดินป่าเพราะว่าเป็นช่วงเห็ดโคนนะ
เห็ดโคนขึ้นเยอะมากตอนนี้
เมื่อสักครู่เราเดินมาก็มีเดินสวนลงไปก็เลยถามว่าเขาไปไหนกันเขาบอกไปหาเห็ดซึ่งบางคนไม่ใช่คนพื้นที่นะเป็นคนจากต่างถิ่นต่างที่มาหาเห็ด
แต่เราก็เตือนแล้วว่าให้ระวังระวังด้วยถ้ามีอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักเจออะไรแปลกๆอ่ะแล้วก็วันนี้ผมกับใหญ่ตั้งใจจะไป
อืม
ดูว่าจุดที่เราผูกเปนั้นจะมีลุงใจดีออกมาหรือเปล่า
อืม ใช่
หรือจะสื่อสารกับน้องชายน้องชายออกมาหาเราได้ไหม
ให้มาเยี่ยมหาก็คือเราอยากจะมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วยคือมากกว่าเราก็เป็นน้องชายเราก็ได้ออกมาหาเรามาเยี่ยมเราแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่
มานั่งคุยกับเราตรงจุดที่เราผูกเปกันทุกคนนะ
ใช่ครับ
ไปดูกัน
โอเคทุกคน ขอกำลังใจจากพี่ๆคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook พี่แฝด B2 กับทาง YouTube พี่แฝด B2 ให้เราด้วยนะครับผม
ครับผม
เพื่อเป็นการ support อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆพี่ๆ
ใช่มีแรงผลักดันมีกำลังใจแล้วก็อยากให้เราแบบสดใสทุกวันเงี้ยก็อยากกดข้ามโฆษณาทุกคนขอบคุณมากครับผม
ใช่ ใช่ครับผม ไป
คน
ครับพี่ๆก็ ผม กับใหญ่ได้ ไปส่ง น้องชายกับภรรยานะกับภรรยาของน้องก็คือ มา นอนบ้านผมหนึ่งคืน
ใช่ก็
ต้องบอกว่า
ตื่นเต้นมากนะตรง
ใช่น้องชายก็พาแบบ องค์หญิงภรรยาก็แบบเขาก็ไม่ถือตัวนะก็น่ารักเป็นกันเองทุกคนนะ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยซึ่ง พวกเราก็ <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็จัดเตรียมของแบบไม่ถูกเลยทุกคนว่าเขาจะนอนได้ไหมหรือว่าเขาจะเขาเรียกว่าอะไร นอนได้ไหมกินได้ไหมของกินเป็นไงแต่ว่าต้องบอกว่าเขากินง่ายอยู่ง่ายกว่าเราเยอะทุกคนนะ
ก็
ซึ่ง
เป็นคนแบบว่าสบายๆไม่ติดกับความสวยหรูมากมาย
ใช่ ที่เราเขาบอกว่า อยู่สุขสบายกว่าเขาเยอะของเขาลำบากกว่าเราอีก
อืม
ทุกคนคิดว่าเออก็ดีนะเขาอยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็เขาบอกว่าการใช้ชีวิตของเขาอะเรียบง่ายไม่ต้องเลิศหรูเพราะว่าพวกเขา
มีพื้นนอนพื้น
ใช่พวกเขานอนพื้นอยู่แล้ว โอเคทุกคน นี่ก็
น่าอีกไม่ไกลแล้วมั้ง
น่าจะอีกไม่ไกลแล้วเราก็จะถึงแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเดินทางไปแล้วก็ไปเจอ ผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ดูไปด้วยแล้วก็ ให้พี่ๆได้เห็นธรรมชาติในวันที่แดดออกอ่ะมันสวยงามมากๆเลยพี่ไป
แล้วตัวประหลาดอ่ะ
น่าจะอาการดีขึ้นแล้วมั้ง
น่าจะใจยังไงเริ่มดีแล้วมั้งตอนนั้นมันใจเสียที่โดนขโมยของเลย
ใช่ <coughs> ตอนนี้มันน่าจะโกรธอยู่โกรธไอคนที่มันขโมยของมากพี่ๆโจรป่าเข้ามาขโมยของไอตัวประหลาดถึงที่พี่
ใช่โคตรหยามเลยอ่ะ
น่าจะซุ่มดูมันอยู่อ่ะ จังหวะมันเผลอนะ
เพราะว่ามันมีทางขึ้นลงแบบไม่ไกลมากไง
ใช่
ตรงหน้าผามันเป็นเถาวัลย์ขึ้นลงได้ไง
ใช่
แล้วก็เป็นจุดที่ตัวประหลาดจะไม่สังเกตเห็นก็ได้อาจจะตายใจก็ว่าได้อย่างเงี้ย เสียงน้ำดังนี้แหละแต่ว่าน้ำเยอะอยู่
น้ำดังมากพี่
คือที่มอง เดินนี่มองไม่มองข้างหน้ามองซ้ายมองขวาปล่อยเพราะมาดูเห็ดนะทุกคน
ใช่เจอสักหมูนะหวานปากอะพี่
คือมีความหวังว่าถ้าเจอสักหน่อยก็ยังดีทุกคน
โอ้ย ครั้งนี้เราที่มึงไปเข้าป่าคนเดียวอะแล้วมึงเจอเป็นผีป่าเหรอ
ใช่อยากกลับไปมากเลย
ขึ้นมาค่อมไหมเหรอ
ซึ่งกูบอกไม่ถูกว่าตอนนั้นกูไม่รู้สึกอะไรเลยกูแบบเหมือนชาไปทั้งตัวแล้วความรู้สึกกูไม่เหมือนบังคับตัวเองไม่ได้
แสดงว่า
เขามาเขาถอดเสื้อกูแล้วกูยังไม่รู้สึกตัวเลยแล้วก็ตัวที่เหมือนแบบกูพยายามฝืนใช่ไหม แล้วกูนึกถึงหน้า ของอะไรนะ เขาไม่ทะรูป
อืม
สิ่งแบบไว้เขาช่วยอย่างเงี้ย
ไม่ได้สวมแหวนไหมเหรอ
ตอนนั้นไม่ได้สวม ตอนนั้นคือแค่อยากจะไปเราดูว่าคนที่กูเจอมึงอะคนที่กูเจอรอบแรกก่อน
อะไร
ที่เจอรอบแรกที่สาวสวยผิวขาวอะ
อืม
กับที่กูเจอมึงอะคนละคนกัน
อืม
ซึ่งตอนที่กูเจอคนเดียวอะ เขาต่างกันนี้เยอะนะเขาไม่ใช่คนแบบว่า ไม่มีท่าทีจะทำอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่กูเจอคนเดียวกับมึงอะคือคนที่ทำกู
แล้วไม่ใช่คนเดียวดิ
ที่ตั้งใจถอดเสื้อกูไม่มีคนเดียว
มันเป็นสองคนขึ้นไปดิ
อยากกลับไปดูมากซึ่งแต่ไม่รู้ว่าพวกนี้เขาอยู่กันนานหรือยังหรือว่าเขาอยู่กันประจำ หรืออะไรเป็นพวกพูดผีที่จะตายโหงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
เดาไว้ก่อนอะไรเป็นพวกปีศาจนางไม้ก็
เมืองแม่ไม้เปล่าวะ
ไม่ถูกบอกไม่ถูกว่ะแต่เขาไม่มีท่าทีจะทำร้ายเลย แต่ตอนที่เขาแบบถอดเสื้อกูไม่รู้ตัวเลยคือตอนนั้นคือแบบตื่นตกใจด้วยตื่นเต้นด้วย
อืม
สองอย่างเลยไปกันต่อ แล้วกลับไปมากเลยเราจะพางไปทั้งวัน
ก็ไปหาความจริงนะว่ามันเป็นไงกันแน่
อยากรู้ว่าเขาเป็นใครไง
ผมไม่อยากจะไปพี่นะอยากจะเข้าไปหาความจริงก็ใหญ่นะว่าสรุปแล้วผู้หญิงพวกนั้นอ่ะเขา เป็นอะไรกันถึงอยู่แบบนั้นหรือว่าทำไมถึงถ้ามีชีวิตอยู่ แล้วทำไมอาศัยแบบนั้นแต่ถ้าตายไปแล้วอยากรู้ว่าทำไมถึงตายตายได้ยังไง น้ำดังมากพี่
น้ำเยอะมากทุกคน น้ำสูง
โอ้
เอ้ยดีใจแทบแย่มองไปเห็นภูเขาเจอเห็ดโคน
โอ้
เห็ดเมา เห็ดเมาขึ้นเลยเลยวะ
ผมเห็นเมาเยอะมากพี่เลย นี่เห็ดเมา
ไปหนึ่งอะไร
ปะ
น้ำเสียงดังมากเลยทุกคน ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว
ถึงจุดหมายนะทุกคนนะที่เราจะมาผูกเปนอนกัน
เฮ้ย โอ้น้ำขึ้นสูงอะ
วู้ โอเค อย่างนี้แหละ
พักแป๊บนึง ขอเวลา พักปอดไป
นี่น้ำแรงมากทุกคน
โอ้ ข้างบนน้ำตกเยอะมากเลย
เดี๋ยว ผมก็อยากจะทำการผูกเปบริเวณนี้ทุกคนนะแล้วก็ จะ อธิษฐานผ่านแหวนให้ น้องชายผมรับทราบเพื่อจะออกมาหาพวกเราได้พี่ๆนะถ้าน้องออก ลาดตระเวนบริเวณนี้พี่
ก็จะบอกข่าวน้องชายนะ เรื่องไอ้ทองตายไปแล้ว ให้รับรู้ให้บอกพระราชา สมหน้ามัน เวรกรรมนะทุกคนนะ นี่คือบทเรียนของคนชั่ว ยายที่อ่านพันแหวนแล้ว อ๋อ ไม่ได้เหลือ
ไป
ผักแห้ง เนี่ยดูนะโอ้ลากจนรู้นะ เอ๊ะเรียบร้อย
โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับใหญ่ก็ได้ เปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ เปสำหรับผูกนอนที่นี่ ซึ่ง ต้นเดิมที่เคยผูก มันอ่อนเกินไปพี่เดี๋ยวมันจะหักไหมก็เลยผูกตรงนี้แทน โอเค เดี๋ยว
ขอนั่งพักก่อน
ให้พี่ๆดูสายน้ำก่อนว่ามันสวยงามแค่ไหนมันแรงแค่ไหน ชิวๆพี่ๆนะคลิปนี้ดูธรรมชาติสวยๆ ผมเชื่อว่า พี่ๆหลายคนก็อยากสัมผัสธรรมชาติเหมือนเรา ซึ่ง ก็ถือว่าผม เข้ามาแล้วผมก็เผยแพร่พี่ๆได้เห็นได้ชมด้วยกัน คิดว่าพี่เดินป่ากับพวกเราแล้วกันนะ
น้ำหน้าแต่ว่ายังหนาวอยู่
สวยงามมากเลยนะ
สวยอะแต่ก็เจ็บสวยมากเลย เป็นชั้นที่ยิ่งขึ้นยิ่งสูงอะอย่างเงี้ย
สวยงามมากพี่ๆ <coughs> ไปเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนไป โอเคพี่ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้ว สำหรับผูกเปวันนี้
เดี๋ยว ดูก่อนนะเดี๋ยวทำ
มาก
อ้าว เล็ก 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 ทุกคนเล็กไปไหนอะ ผมไปเข้าห้องน้ำมาพี่ไปทำธุระส่วนตัวมา กลับมาไม่เจอใครแล้วอะ ตัวเล็กไป เล่นน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องกลับไปย้อนดู ในคลิป สักครู่ก่อนว่าเล็กไปไหนก่อนที่ผม ตอนที่ผมไปเข้าน้ำอยู่ พยายามธุระส่วนตัวอยู่เล็กไปไหนเดี๋ยวผมขอ stop คลิปก่อนนะทุกคนนะแล้วก็จะย้อนกลับไปดูหน่อยว่าเล็กหายไปไหน หรือเปล่าเพราะคลิปยังไม่หยุดบันทึกมันยังบันทึกไว้อยู่พี่ ครับ งานเข้าทุกคน เกิดเรื่องละ ก็คือตอนที่ผมย้อนไปดูคลิปเมื่อกี้ ผม เห็นว่าเล็กเดินตาม หญิงสาวไป2 คน ซึ่งผมไม่รู้ผม จะไปหาไหนเพราะว่าตอนที่ผมไปดูทางนี้ ก็ไม่เจออะไร เดี๋ยวลองอธิษฐานผ่านแหวนแล้วก็ลองขอคามาให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดป่าให้ผมแล้วก็ให้เขาได้เห็นให้เปิดป่าเปิดตาให้ผมเห็น เพื่อมีอะไรบางตามอยู่หรือเปล่าทุกคน ขอขมาก่อนทุกคนนะเราอาจจะทำอะไรล่วงเกินแบบไม่ดีหรือเปล่า
โอเคครับผม ทุกคนนะครับผมไม่เจอ การออกหาที่ขับรถเจอที่จะทำมันบางตาอยู่นะครับผม
ทุกคน ผมไปลองไปหาน้องอีกรอบนะ ที่เดิมตรงข้างหน้าเผื่อมีอะไรบางตาผมหรือเปล่าทุกคนไป เล็ก เฮ้ย เล็ก เล็ก เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครอะ ขอไปดูน้องก่อนขอไปดูน้องก่อนพี่ เฮ้ยใครอะ เล็ก คน เฮ้ยผมเห็นสองคนที่เป็นหญิงสาวหรือเปล่า เป็นคนที่ผมเจอในกล้องย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ทุกคนในคลิปอะ เหมือนเป็นสองคนที่มาเรียกตัวเล็กไปทุกคน มันมาอยู่สภาพนี้ไงวะเนี่ย อย่าบอกว่าโดนมันผมไหมพี่ ที่ผมไปอยู่อีกฝั่งของป่าชายแดนฝั่งนู้น <coughs> ผมโดนยิงสาว ถอดเสื้อแบบนี้ทุกคนมันเขาต้องการอะไรสักอย่างไหมพี่ เล็ก ที่ผมวางกล้องแล้วผมมาดูเล็กก่อนแล้วก็ผมมาถึงเขาก็หายไปพี่แบบล้างหายไปเล็ก มาได้ไง ว่ามึงโดนเป็นกูแน่เนี่ย
อ้าว
มึงมาได้ไงเมื่อกี้นอนเป็นเปรย์ไม่เหรอกูดูกล้องอะเหมือนมึงเดินตามใครมากูย้อนกลับไปดูกล้องเขาย้อนหลังอะ พอกูกลับมากูไม่เจอมึงกูก็ย้อนกลับไปดูกล้อง
มาได้วะ
<coughs> มาได้ไง มึงเดินตามใครมาใช่ไหม เหมือนมีคนเรียกมึงมาใช่ป่ะ
ตอนแรก หลับตาไปทีหนึ่ง ปุ๊บ มีคนเรียกลืมตามาแล้วก็ ไม่รู้เลยว่า ใคร แต่รู้ว่าเป็นสองคนนะ
กูเห็นเมื่อกี้กูมากูเห็นแล้วกูรีบวางกล้องมาดูมึงแล้วกูมาถึงนี้เขาก็หายไปมันเขาว้าไปหายไปเลยมันเขาหายตัวได้เฮีย
เหมือนรู้สึกว่า แบบ เหมือนแบบลอยไปไหนไม่รู้อะรู้สึกว่า มันรู้สึกไม่เหนื่อยอะมันรู้สึกสบายมากเลย
กูว่าทำได้ไม่ทำได้ใส่มึงแน่เนี่ยกูว่า พวกนี้บอกว่าพี่ป้าวะพี่ป้านางไม้อะ
ไม่แน่หรอก แต่แปลกมากคือรู้สึกว่า ไม่
ไปกลับไปที่เปก่อนกูไม่รู้ตอนนี้คืออะไรกูย้อนกลับไปดูคลิปแล้วกูเห็นว่ามึงเดินตามใครมาไม่รู้
ตัวเองแล้ว ไปเพื่อดูไงว่าใคร
ไปทุกคนไปดู
พี่ๆครับ ผมไปดูวิดีโอแล้วผมไม่รู้ว่าใคร เป็นผู้หญิงที่ไหนแต่ไม่ใช่คนลับแลแน่
ไม่ใช่
ซึ่ง สิ่งที่เห็นในคลิปคือเป็นหญิงสาวสองคน ผิวขาวกับผิวคล้ำ
คือถ้ากูไปไม่ทันกูไม่รู้มึงเป็นยังไงต่อนะตอนนั้นคือมึงแก้ผ้าหมดแล้วอะมึงเปลือยแล้วอะ
โผ ล่มาจากหินด้านนี้พี่ มาเรียกผมไปซึ่ง ผมรู้แค่ว่าตอนนั้นอ่ะ ผมหลับไป ผมปิดตาก็หลับไปแต่พอลืมตามาเหมือนกับ
เหมือนมึงโดนควบคุมอะ
มีบางอย่างเรียกผมว่าพี่พี่
ใช่ป่ะ
นะผมไม่รู้เรื่องแล้วผมก็ไปเลยลอยไปเลยพี่
เหมือนควบคุมมึงให้มึงแบบว่า ไม่สามารถที่จะรู้ตัวได้อะคือเขา ควบคุมทั้งตัวและจิตใจมึงหมดเลยอะมึงแบบลอยไปเลยอะมันมึงออกจากร่างวิญญาณไปแต่ว่าจริงๆแล้วมึงอะไปเอง
ผมไม่รู้ว่า เขาต้องการอะไรนะเขา เป็น
แล้วการมึงเป็นพวกไง
อันนี้ไม่รู้เป็นพวกแม่ไม้ผีแม่ไม้หรือว่าเป็นพวก ผู้หญิงที่ ตายไปแล้วหรือต้องการสื่อให้เราช่วยหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ
สองคนเนี่ยเหรอ เห็นสองคน นะค่อยว่ากันเดี๋ยวขอนอนพักก่อนไม่น่ามีมาแต่กูมาเมื่อกี้รู้สึกว่ามาถึงปุ๊บเขากระเจงกระจายหายหมดเลยว้าเป็นหมดเลยหายตัวหมดเลยอะ ว่าเนี่ยแถวนี้แหละอยู่ในป่าแถวนี้เขาต้องเป็นคนที่อยู่แถวนี้แหละไม่คนก็ผีสองอย่างอะ
น่าเป็นผู้ผีป่านางไม้พี่ เขาไม่ทำอะไรร่างกายเรานะเขาแค่ ทำเหมือนว่าจะล่วงละเมิดเราใช่
สนองอารมณ์ปะมันให้เขาแบบสนองอารมณ์เขาอะ
ใช่เสื้อผ้าผมก็ถอดหมาแล้วผมไม่รู้ตัวเลยพี่
คล้ายๆผมที่ผมโดนฝั่งนู้นทุกคน ป่าที่เป็นป่าที่เป็นแบบป่าอาถรรพ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจตรงนั้นอะมันมีบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่โคตรจะใสเลย แล้วก็ตรงนั้นผมเคยพาเล็กไปเหมือนกันเล็กก็เคยเจอผม แต่ คนที่ผมเจอคนที่เล็กเจอ มันคนละคนกันนะ คนที่ผมเจอผิวเนียนผิวขาวแล้วก็รู้สึกว่าเขาดูแบบ ยังไงอะดูสวยมากๆอะแต่วันที่ผมพาไปกับเล็กก็เจอ ผิวสีคนละแบบกัน ผิวจะออกแทนๆหน่อยแล้วก็ จะมีผมที่มันกระเซาะกระเซิงกว่าหน่อยที่ผมเจอที่ผมโดนวันนั้นคนเดียวทุกคนที่มันมานั่งบนเปลผมอะ ผมตกใจมากวันนั้นอะคือว่าเป็นพวกสมิงหรือเปล่าวะแต่มันไม่ใช่สมิงนะเพราะมันไม่กลัวไฟ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะคอยดูสถานการณ์ไปก่อนถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือผิดปกติผมรีบถ่ายให้พี่ดูเอาเป็นว่าขอพักผ่อนก่อนพี่ผมเพลียมากพี่แล้วก็
หรือว่าเขาผิดกฎวะเราไม่ได้ขอเขามาอะไรกันหรอวะ
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาไม่ทำร้ายร่างกายเรา โอเคทุกคน เดี๋ยวจะพักผ่อนก่อนทุกคนนะถ้ามีเรื่องไม่ดีผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆพี่ ไป เดี๋ยวพักผ่อนก่อนทุกคน